จังหวัดสระแก้วจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์และทดสอบตลาดผลิตภัณฑ์OTOPที่ผ่านการพัฒนาที่มีคุณภาพและมาตรฐานเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการOTOPที่ลานสยามบินเทศบาลเมืองอรัญญประเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระแก้วร่วมกับเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัดสระแก้วจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์และทดสอบตลาดโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์OTOPมีนายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วในฐานะประธานคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัดสระแก้วเป็นประธานในการเปิดงานพร้อมด้วยส่วนราชการเครือข่ายผู้ผลิตผู้ประกอบการOTOPจังหวัดสระแก้วเข้าร่วม
เครือข่ายองค์ความรู้
นายสุชาติ ภักพานิชพัฒนาการจังหวัดสระแก้วกล่าวว่าการดำเนินโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้เป็นการส่งเสริมให้เครือข่ายองค์ความรู้
KBO นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม
KBO จังหวัดเป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นและพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์OTOPให้มีคุณภาพได้มาตรฐานมีบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามเหมาะสมสามารถเพิ่มมูลค่าสร้างนวัตกรรม
ซึ่งในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นและพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์OTOPให้มีคุณภาพได้มาตรฐานมีบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสม สามารถเพิ่มมูลค่าและสร้าง
ของจังหวัดสระแก้ว
ที่ผ่านมาจังหวัดสระแก้วได้จัดกิจกรรม 2 กิจกรรมหลักได้แก่โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัดและโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์OTOPโดยเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัดได้ดำเนินการจ้างบริษัท Innovation Print จำกัดในการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์และทดสอบตลาดเพื่อส่งเสริมและทดสอบผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการพัฒนาและเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการOTOPและเผยแพร่ผลการดำเนินงานของเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัด ด้านนายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วในฐานะประธานคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัดสระแก้วกล่าวว่ากิจกรรมประชาสัมพันธ์และทดสอบตลาดผลิตภัณฑ์OTOPของจังหวัดสระแก้วที่เป็นขั้นตอนสำคัญซึ่งหลายนโยบายของภาครัฐได้ให้ความสำคัญในการยึดการตลาดเป็นหลักที่จะทำให้เป็นที่พึงพอใจของผู้บริโภค
ครับวันนี้ก็เราก็เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ เป็นขั้นตอนสำคัญที่สุดขั้นตอนหนึ่งเลยนะครับ ก็ตอนนี้หลายๆนโยบายของภาครัฐก็คือยึดการตลาดเป็นหลักนะครับ วันนี้เราก็ต้องมายึดการตลาดกันดูที่ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยผู้บริโภคเขาต้องการหรือเปล่านะครับ เป็นที่พึงพอใจของผู้บริโภคหรือเปล่านะครับ อะไรที่เราทำดีแล้วอาจจะฝีมืออาหารอร่อยแล้ว แต่ว่าแพ็กเกจยังไม่สวยผู้บริโภคก็ยังไม่มอง หรือแพ็กเกจดีแต่แพ็กเกจแต่ว่ารสชาติยังไม่อร่อยก็ต้องปรับกันไปนะครับ ก็ต้องปรับกันไป มันไม่ได้หยุดอยู่แค่วันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเนี่ยได้กรุณาจัดขึ้นนะครับ ก็ คาดหวังนะครับ คาดหวังว่า ผลิตภัณฑ์ทั้ง 20 รายการที่ผ่านกระบวนการ KBO เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะคัดเลือกเหลือ 1 ผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะไปต่อสู้กับอีก 76 จังหวัดทั่วประเทศเนี่ยนะครับแต่คาดหวังว่าอีก 19 ผลิตภัณฑ์ที่เหลืออยู่นะครับก็ท่านก็จะพัฒนาตัวเองนะครับพัฒนาตัวเองท่านขาดองค์ความรู้ด้านใดท่านก็มาคุยกับทางพัฒนาชุมชนทางหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับเราจะได้ช่วยกันพัฒนา
สำหรับจังหวัดสระแก้วได้พัฒนาผลิตภัณฑ์นำมาทดสอบจำนวน 20 ผลิตภัณฑ์ อาทิผลิตภัณฑ์กระท้อนหยี คลุกบ๊วยสร้อยข้อมือหินสีจากกลุ่มหัตถกรรมบ้านลูกปัดทลาวดีหินสีหินหยกทานดูดกลิ่นของกลุ่มนายประสิทธิ์สาภาน้ำกระเจี๊ยบสกัดเข้มข้นจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปสมุนไพรทับทิมสยาม 05 กล้วยเส้นสมุนไพรกลุ่มกล้วยเกลียวทองน้ำเมลอนจากสวนนายโยอำเภอเขาฉกรรจ์ชากัญชามิ้นจากวิสาหกิจสมุนไพรออร์แกนิกเขาฉกรรจ์เค้กชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนกลุ่มเค้กโฮมฮักตำบลหนองสังอำเภออรัญประเทศบะหมี่อบแห้งผสมโปรตีนจากดักแด้ไหมอีลี่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงไหมอีลี่และแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไหมอีลี่อำเภอตาพระยาเป็นต้นซึ่งบะหมี่อบแห้งผสมโปรตีนจากดักแด้ไหมอีลี่ได้รับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นเป็นตัวแทนจังหวัดสระแก้วในการเข้าร่วมประกวดในระดับประเทศในปีนี้ ดุลยศักดิ์ชัยรัตน์สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
ชาติ และได้ความหวานจากน้ำตาลฟรุกโตส